หนึ่ง สอง สาม เย้ นี่แม่จะไปตรวจนะคะว่าจะได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้โห
ผู้ชายก็คือองศา
ถ้าได้ผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงก็เป็นแม่
เอาเหรอ daddy เดาว่าได้ลูกผู้หญิงผู้ชายอ่ะเดาให้ daddy เดา
เดาว่าได้ผู้หญิงนะ
โอเคนะองศาเดาว่าได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอพูดตาม daddy วันนี้นะคะก็จะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็จะให้คุณหมอเนี่ย เขียนใส่กระดาษว่าได้ผู้หญิงผู้ชายเสร็จแล้วก็
ผู้หญิง
จะเอาไอ้กระดาษใบนี้เนี่ยให้ร้านลูกโป่งทำให้นะคะแล้วก็ไปเจาะลูกโป่งนะคะถ้าได้สีฟ้าก็คือผู้ชายถ้า ได้สีชมพูก็คือผู้หญิงเนาะแต่ทางนี้ทางนั้นแล้วก็โตขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็เลือกเพศเองเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่อยากลุ้นอะไรเงี้ยลุ้นว่าจะแบบ ใจก็จริงๆอยากได้ลูกผู้หญิงเนาะอยากเพราะว่าเครื่องเอแม่เยอะเหลือเกินนะคะเครื่องเอ
ซึ่งเอแปลว่า
เครื่องประดับ ชุดแต่งกายแม่เยอะเหลือเกินนะคะก็จะส่งต่อให้ลูกอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ใจก็อยากได้ลูกผู้หญิงแหละเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกัน ว่าได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย
จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ก็เมื่อ 2-3 วันนี้ก็คือฝันแบบ ฝันว่า มีพวงกุญแจมังกรแบบเดินเข้าไปแล้วเราเห็นพวงกุญแจสวยมากซึ่งเป็นพวงกุญแจแบบพวงกุญแจนึงเป็นพวงกุญแจมังกรนะแล้วก็อีกพวงกุญแจนึงแบบเป็นพวงกุญแจแคโลแบบกบแคโลอ่ะแบบมีขนตาปิ้งๆอ่ะแล้วเราแบบจะหยิบเราตั้งใจจะไปเอาแต่พวงกุญแจมังกรคือแบบมันเป็นมังกรที่สวยมากแล้วเลยตื่นขึ้นมาแล้วแบบคือเรากำลังจะหยิบมังกรนะกำลังจะถึงแล้วอ่ะมือกำลังจะเอื้อมไปถึง กำลังจะแตะ คือพี่เดชปลุกกินข้าว เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยเราก็คิดว่าการฝันถึงมังกรมันก็น่าจะเป็นลูกชายนะที่คิดไว้แต่ว่าพอเราไปอ่านใน แบบ Google อะไรเงี้ยลองเปิดดูนะเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นมังกรคือจะได้ลูกสาวปกตินะเป็นคนไม่ฝันแต่ถ้าจะเป็นคนฝันเนี่ยฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจะชอบแม่นจะว่าไงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยคือตรงตลอดแล้วก็ได้ตลอดเลยแต่น้อยมากที่จะฝันเพราะว่าจะเป็นคนแบบไม่ค่อยฝันเลยนะคะแล้วก็ฝันเห็นปลาคาร์ฟอย่างที่เราฟังก็พอฝันเห็นปลาคาร์ฟแล้วก็แบบว่าเราไป search ดูเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นปลาคาร์ฟเนี่ยจะได้ลูกสาว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้พิสูจน์กันวันนี้แหละที่เราจะไปตรวจกับหมอว่าเฮ้ยฝันแม่นไหมอย่างตอนองศาเนี่ยฝันชัดเจนมากเลยตั้งแต่แบบ3 เดือน ฝันว่า มีแบบสร้อยแหวนเงินทองกองอยู่แบบเต็มไปหมดเลยมีเพชรมีพลอยมีอะไรอย่างเงี้ย เรานะตรงเข้าไปหยิบแหวนเพชรมาสวมมืออย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นไม่เอาอะไรเลยนะคะก็คือถ้าฝันเห็นแหวนเพชรเนี่ยเขาบอกจะได้ลูกชายนะตอนนั้นแล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะต้องได้ลูกชายแล้วก็ได้จริงๆเนี่ยแต่ฝันรอบนี้คือแต่เราเข้าใจมาตลอดนะฝันเห็นมังกรคิดเหมือนกันว่าน่าจะได้ลูกชายอะไรเงี้ย แต่ว่าพอแบบไป search ดูฝันมังกรคือได้ลูกหญิงลูกผู้หญิงแต่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันคือทุกคนอยากได้ผู้หญิงมากเลยนะตอนนี้เพราะอาจจะเป็นว่าเรามีลูกชายมาแล้วแต่ว่า อย่างว่าแหละออกมาเป็นผู้หญิงผู้ชายก็รักเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าด้วยความ
น้องนอนคว่ำนะคะวันนี้ <laughs>
น้องประท้วงอ่ะ
ทำไงให้เขาหงายเนาะ กินไหม พลิกตัวหน่อยลูก พลิกขึ้นมาหน่อย
เย้ได้นี่แล้วนะได้นี่แล้ว
วันนี้เราไปไหนครับ
ไปด็อกเตอร์คลินิก
ไปด็อกเตอร์คลินิก
ดรคลินิกเอ๊ะคุ้น
5 เดือนแล้วใช่ไหมตอนนี้ แม่5 เดือนแล้วใช่ไหม ท้อง5 เดือนแล้วใช่ไหมรู้ไหม5 เดือนมันคือยังไง
5 เดือน5 เดือน
5 เดือนคือน้องเนี่ยจะมีตัวมีแขนมีขามีมือมีอะไรครบหมดแล้วแล้วก็ รู้เพศแล้วจริงๆรู้เพศ
เพศตั้งแต่3 เดือนโอ้เก่งมากครับอันนี้เนี่ยครั้งที่เราไปดูก็คือยังไม่รู้เพศนะคะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะว่าจะรู้เพศไหมนะคะอันนี้ น้องจะมีจิจิหรือจะจูดี
เจ๊จีแบบแม่คนนี้ครับแม่แคท
ไม่เอาแบบ daddy
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ที่อัลตราซาวด์ครับองศา
มันจะสาวคืออะไรครับ
อัลตราซาวด์คือว่า
ด้วยหน้าเหมือนกัน
เป็นไงยินเสียง heartbeat น้องเป็นไงลูก
ตรวจมาแล้วไปตรวจมาแล้วใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็ได้ฉีดยาอะไรนะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม หมอบอกว่า <laughs> รู้เพศทำไมนะรู้เพศน้องแล้วว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่แบบแอบดูเหมือนที่อัลตราซาวด์เหมือนจะมีแบบพวงไข่น้อยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยคิดว่า แต่เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาร้านลูกโป่งนะคะเรา
มาแล้วหญิงชายไหนเห็นไหมไม่เห็นเลยข้างใน มาแล้วข้างในนี่ข้างในข้างหลังข้างหลัง It's so cute มาแล้วนะคะมีลูกโป่งน้อยด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะได้
แล้วก็มีครอบครัวลูกโป่งน้อยด้วยครับ
ว่าจะเจาะ ลูกโป่งข้างนอกนะคะบรรยากาศก็คือแบบนี้ ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ ไม่ได้แล้วไปเจาะลูกโป่งในบ้านกัน
เอาละอย่างเงี้ย
ถ้าเจาะลูกโป่งมาเป็นสีฟ้านี่ได้ลูกชายนะคะ ถ้าสีอะไรถ้าสีชมพู
เป็นลูกสาว
ได้ลูกสาว
ทุกคนนับ
อย่าเจาะใส่ตาเขาด้วยล่ะ
3 3
2 1
องศาจะไปบังกล้องสิลูก
1 2 3
น้องลิปดาเป็นผู้หญิงชั่ว
ผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิงเหรอหรือว่าทายให้ทายนะ
คิดว่าจะเป็นผู้หญิง
ไม่ตาเป็นผู้ชาย
เอ็ด ทายสิว่าจะได้หลานผู้หญิงผู้ชาย
เอาผู้หญิง
ผู้หญิงชัวร์ค่ะ ลิปดาคนสวย
เป็นน้องผู้หญิงแน่นอนเลยค่ะ จึงน้องลิปดามาแล้ว
น้าแอมขอทายว่าน้องลิปดาเป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะ
ลูกสาว confirm ต้องลูกสาวจ้า ลูกสาวแน่นอน มันต้องลูกสาวสิจ๊ะ
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
สีชมพูไงสีชมพู เอ๊ะมันเป็นสีม่วงอ่ะนึกว่าสี
สีขาวมันสีลิปดาด้วย
ไม่ตรงกระดาษสีส้มไง แน่นอนแน่นอน
สีอะไรนะ สีชมพู
เสร็จเลยดีใจที่สุด
สีชมพู
ไปทีนี้ไปเอาไม้กวาดมา
ไปมามีเตรียมซื้อของเลย
แล้วต่อไป CS ของผู้หญิง
เย้
ลิปดามาแล้วลิปดามาแล้ว
เอาไว้ให้ลิปดาดู
ไม่ตื่นเต้นเพราะเข้าใจว่าเป็นผู้หญิง
กระสุนคุณภาพครับ ว้าว
เราจะมาแกะซองจากคุณหมอนะคะ หมอปิ๊กนรินทร์ใต้เชภูมิ ทาดา ลูกสาว แล้วก็อันนี้ คนดีใจสุดน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ กับยายทวด แต่ตอนนี้ยายเสร็จฉลองหมูกระทะไปก่อน Oh no! บนเจ้าพ่อไว้ว่า ได้ลูกสาวจะได้กินหมูหันต้องไปซื้อหมูหันเนี่ย